เปิดรายชื่อนางเอกช่อง 7 นางเอกละครหลังข่าว ว่าตอนนี้เนี่ยเหลืออยู่กี่คนในปี 2564 ซึ่งต้องยอมรับเลยว่าในปีที่แล้วก็คือปี 2563 ช่อง 7 เนี่ยได้เสียนางเอกละครหลังข่าวไปถึง 6 คน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็เลยจะมาเปิดรายชื่อนางเอกช่อง 7 ในช่วงเวลาละครหลังข่าวเนี่ยว่าเหลืออยู่กี่คน ซึ่งคลิปนี้เรารวบรวมมาได้ทั้งหมด 17 คน มีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ ที่ทางช่อง 7 เนี่ยเพิ่งปั้นขึ้นมาแทนรุ่นพี่ที่ออกไป แล้วก็จะมาเปิดผลงานของทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็จะมาเปิดรายชื่อของนางเอกที่หมดสัญญากับทางช่อง 7 ไป ในปีที่แล้วถึง 6 คนเลย ก็มาเริ่มกันที่คนที่หมดสัญญาไปก่อนนะคะ เริ่มต้นปี 63 ด้วยนางเอกคนนี้ ตูนพิมปวี ผลงานชิ้นสุดท้าย ก็คือเรื่องวิมานมน จากนั้นก็ตามมาด้วยนางเอกคนนี้ โบเมลดา ผลงานเรื่องสุดท้ายกับทางช่อง 7 ก็คือเรื่องอินทรีแดง และตามมาติดๆกับนางเอกรุ่นใหญ่มากฝีมือ ยุ้ยจีรนันท์ส่วนผลงานเรื่องล่าสุดกับทางช่อง 7 ก็คือเรื่องตะวันอาบดาว และผลงานในฐานะผู้จัด ก็คือเรื่องหนี้เกียรติยศ ซึ่งเราเชื่อว่านางเอกมากฝีมือคนนี้ คงจะได้กลับมาร่วมงานกับทางช่อง 7 อีกครั้งแน่นอนค่ะ เพราะว่าเธอเคยให้สัมภาษณ์ว่าทางช่อง 7 เนี่ยก็ได้ติดต่อมาเหมือนกัน แต่คิวไม่ว่าง เพราะว่าตอนนี้เธอมีผลงานอยู่ถึง 3 เรื่องแล้วนะคะ และปิดท้ายปลายปีด้วยนางเอกคนนี้ มินพีชยา ผลงานเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องสะใภ้อิมพอร์ต และเราเกือบจะได้รับชมผลงานของเธอ นั่นก็คือเรื่องรังรักพรางใจที่เป็นนางเอกประกบคู่กับโกวสินทร์ ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันว่ามินไม่ได้เล่นเรื่องนี้แล้ว ไม่อย่างนั้นผลงานชิ้นสุดท้ายของมินกับทางช่อง 7 ก็คงจะเป็นเรื่องนี้ และที่หมดสัญญาไปพร้อมกัน ก็มีนางเอกคนนี้ด้วย พิมพิมประภา ผลงานชิ้นสุดท้ายกับทางช่อง 7 ก็คือเรื่องเงาบุญ และที่เปรี้ยงปังสุดๆ ก็ต้องยกให้เรื่องนี้เลยพรหมพิศวาสและปิดท้ายกันที่นางเอกคนนี้ แซมมี่คาเวล ถึงแม้ว่าจะหมดสัญญากับทางช่อง 7 ไปแล้วนะคะ แต่เธอคนนี้เนี่ยก็ยังมีผลงานให้เราได้รับชมกันที่หน้าจอช่อง 7 ถึง 2 เรื่องเลยนะคะ ก็คือเรื่องเพลิงปริศนากับเรื่องทะเลลวง จริงๆ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มที่หมดสัญญาไปพร้อมกับสามสาว ก็คือพอสแลนนั่นเอง แต่คลิปนี้เราขอมาเจาะลึกเฉพาะนางเอกเท่านั้นนะคะ ก็มาเริ่มกันที่นางเอกที่ยังอยู่กับทางช่อง 7 กันเลย เราขอแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ กลุ่มแรกก็คือนางเอกที่อยู่กับช่อง 7 มานานหลายปี แค่เห็นชื่อเธอก็การันตีทั้งฝีมือและความเป็นนางเอก กลุ่มแรกก็มีทั้งหมด 5 คน มีอ้ำพัชราภา ชิสาวริธิสา เปี้ยวทัศนียา นาวทิสานาถแล้วก็ทัพทีมอัญญาริน ก็มาเริ่มกันที่คนแรกซุปตาตัวแม่อ้ำพัชราภา กับผลงานเรื่องล่าสุดของเธอ ที่เพิ่งลาจอไป ก็คือเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ แต่เธอคนนี้เนี่ยนานๆทีจะมีผลงานให้เราได้รับชม ให้แฟนๆได้หายคิดถึง และใครที่รอดูผลงานเรื่องต่อไปของเธอ ก็อดใจรอกันนิดนึงนะคะ เดาพระเอกที่จะมาประกบคู่กับเธอไปก่อนก็แล้วกัน มาต่อกันที่เธอคนนี้ ทิสาวริธิสา หายหน้าหายตาไปนาน พร้อมกับข่าวลือที่เธอเนี่ยจะโบกมือลากับทางช่องนี้ แต่สุดท้ายทางช่อง 7 ก็ออกมาสยบข่าวลือ พร้อมบอกว่าทิสาเนี่ยยังอยู่กับทางช่อง 7 ต่อ แถมยังมีผลงานให้เราได้รับชมกันถึง 2 เรื่องเลยนะคะ ซึ่งเรื่องแรกก็ประกบคู่กับมิกทองระยะ ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คาดเดากันว่าอาจจะเป็นบูมกิตก้อง แต่จะจริงไหมอันนี้ก็ต้องรอข่าวชัวร์ๆจากทางช่อง 7 กันไปก่อนนะคะ ก็มาต่อกันที่นางเอกมากฝีมือ นาวทิสานาถกับผลงานของเธอ 2 เรื่อง 2 รสที่เราจะได้รับชมกันในปีนี้ เรื่องแรกนะคะ ก็คือเรื่องวงเวียนหัวใจ ที่กลับมาประกบคู่กับพอสลันอีกครั้ง และเป็นผลงานเรื่องสุดท้ายของพอสกับทางช่อง 7 ด้วยนะคะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือละครฟอร์มยักษ์ที่หลายคนรอคอยอยู่นะคะ ก็คือเรื่องแม่เบี้ยนั่นเอง เปรี้ยวทัศนียา นางเอกมากความสามารถที่เล่นมาแล้วทุกบทบาท ไม่ว่าจะเป็นบทดีหรือว่าบทร้าย และผลงานเรื่องล่าสุดที่ on air อยู่นะคะ ก็คือเรื่องล่าท้าชน 3 ตอนสุดท้ายแล้ว และผลงานที่กำลังจะถ่ายทำก็คือเรื่องบ่วงวิมาลา ที่เธอเนี่ยกลับมาเล่นร้ายอีกครั้งหนึ่ง ทับทิมอัญญลิน นางเอกมากฝีมือ ฝีมือของเธอคนนี้ก็ไม่เป็นสองรองใคร ก็ผ่านมาแล้วทุกบทบาทเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นบทดีหรือว่าบทร้าย และผลงานของเธอที่ปิดกล้องถ่ายทำไปแล้ว เรื่องทะเลเดือด แล้วก็เรื่องหลงกลิ่นจันทร์เรื่องนี้กำลังถ่ายทำอยู่ มาต่อกันที่นางเอกอีกกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้มีทั้งหมด 4 คนนะคะ ก็จะมีมุกดา พระพาย ปูเป้ แล้วก็พิงพลอยนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราขอยกให้เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงที่ทางช่องเนี่ยกำลังดันมากๆเลยนะคะ แล้วแต่ละคนก็มีผลงานอยู่ในมือกันคนละ 2-3 เรื่องเลยก็ว่าได้ ก็ไปเริ่มกันที่คนแรกของเรากันเลยค่ะ คนแรกก็คือพิงพลอยประภาวดี เธอคนนี้เนี่ยงานเยอะมากๆเลยนะคะ จนกระทั่งมีกระแสดราม่าว่าเธอเนี่ยงานจะเยอะไปไหน ไม่แบ่งให้คนอื่นเขาบ้างเลยหรอ แต่เธอก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะ ว่าผลงานของเธอแต่ละเรื่องก็ประสบความสำเร็จ และที่สำคัญฝีมือของเธอเนี่ยก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ และผลงานของเธอที่ on air อยู่นะคะ ก็มีเรื่องรหัสริษยาที่เหลือ 3 ตอนสุดท้ายแล้ว ผลงานของเธอเนี่ยที่กำลังถ่ายทำอยู่มีถึง 2 เรื่องเลยนะคะ ก็คือเรื่องปางเสน่หา แล้วก็เรื่องสามีชั่วคืน ก็มาต่อกันที่นางเอกคนนี้ มุกดานลินลักษณ์ เธอคนนี้กำลังฮอตสุดๆเลย แถมผลงานของเธอแต่ละเรื่องเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่ประสบความสำเร็จ กระแสดี เรตติ้งดี รวมไปถึงเธอได้ประกบคู่กับพระเอกคนไหน ก็เกิดเป็นกระแสคู่จิ้นไปซะทุกคู่เลย อย่างคู่ล่าสุดก็คือคู่ของเข้มมุกนั่นเองค่ะ และผลงานของมุกดานะคะ ที่กำลังถ่ายทำอยู่ ก็มีเรื่องคู่แค้นแสนรัก กับเรื่องเขยบ้านไร่สะใภ้ไฮโซ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่เรื่องนี้ต้องรอทางช่องออกมาเปิดโผให้เราได้ทราบกันแบบชัวร์ๆก่อน แต่ตอนนี้รู้แค่ว่าเธอเนี่ยจะได้ประกบคู่กับโก้วศินนะคะ ก็มาต่อกันที่คนนี้ปูเป้เกษรินกับเจ้าของตำแหน่งนางเอกเรตติ้งอันดับหนึ่งของปี 2563 ก็คือผลงานเรื่องร้อยป่านั่นเองค่ะ และผลงานที่กำลังถ่ายทำอยู่ ก็คือเรื่องคทาสิงห์และก็เรื่องรังรักพรางใจ ส่วนผลงานที่เพิ่งเปิดโผมาให้เราได้ทราบกันไม่นานนะคะ ก็คือเรื่องบ่วงวิมาลา ซึ่งเป็นภาคต่อของเรื่องโซ่เวรี พระพายลมิดา นางเอกสาวสวยมากความสามารถกับผลงานเรื่องล่าสุดที่ประสบความสำเร็จมากๆ ก็คือเรื่องฟ้ามีตะวัน พร้อมกับกระแสคู่จิ้นโดพาย ผลงานเรื่องนี้เราเชื่อว่าทำให้ใครหลายคนเนี่ยรู้จักเธอมากขึ้นนะคะ และตอนนี้นะคะ ผลงานของพระพายที่กำลังถ่ายทำอยู่ ก็คือเรื่องกรงน้ำผึ้งที่ได้ประกบคู่กับพระเอกแถวหน้าอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ด้วย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งผลงานที่หลายคนรอคอย ก็มาต่อกันที่สาวๆกลุ่มนี้กันบ้าง ก็มีถึง 4 คนเหมือนกันนะคะ กลุ่มนี้ก็จะมีสกาย แม็กกี้ การ์ตูน แล้วก็มินนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ทางช่องเพิ่งจะดันขึ้นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวนะคะ ซึ่งก็มีทั้งบางคนที่อยู่กับช่องมาหลายปีแล้ว ก็เพิ่งจะได้รับโอกาส แล้วก็บางคนนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน ก็ได้เป็นนางเอกเลย ก็ไปเริ่มกันที่คนแรกกันเลยค่ะ แม็กกี้อาภา เธอคนนี้อยู่กับทางช่องมานานหลายปีแล้ว แต่ก็ไม่ได้ขึ้นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวสักที แต่ผลงานของเธอที่กำลังจะออกอากาศในปีนี้ ก็คือเรื่องตุ๊กตา เธอได้ขึ้นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวแล้วนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่องปางเสน่หานะคะ ก็มาต่อกันที่มิ้นท์บาลามิตา เธอคนนี้ก็อยู่ช่องมาก็หลายปีแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นนางเอกละครซิทคอม แล้วก็เป็นนางเอกรองละครหลังข่าว แต่ผลงานของเธอเรื่องปล้นลอยฟ้า ที่กำลังจะออกอากาศในปีนี้ ได้เป็นนางเอกแล้วนะคะ แล้วก็ประกบคู่กับพระเอกน้องใหม่เลยด้วย สกายมาเรีย คนนี้ก็เพิ่งเข้าช่องมาได้ไม่นานนะคะ แต่มีผลงานอยู่ถึง 3 เรื่องเลย เรื่องแรกก็คือเรื่องทานตะวันสีเพลิง กรงน้ำผึ้ง และผลงานที่ขึ้นแท่นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวเรื่องแรก ก็คือเรื่องหมอลำซัมเมอร์ การ์ตูนนัชชา ผลงานเรื่องแรกของเธอก็ได้ขึ้นมาเป็นนางเอกเลยนะคะ ประกบคู่กับพระเอกสุดฮอตเข้มหัสวี ในละครบู๊สุดมันเรื่องเผาขน ก็มาปิดท้ายกันที่นางเอกกลุ่มนี้มีถึง 4 คนเหมือนกันนะคะ ก็มีเนยประภาดา ฮาน่าลีวิท แคทซอนยา และเซฟานีซึ่งนางเอกทั้ง 4 คนก็เป็นนางเอกละครหลังข่าวกันอยู่แล้วนะคะ แต่บางคนเนี่ยบางเรื่องก็ลงไปเป็นนางเอกรองบ้าง แล้วก็ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางเป็นนางเอกละครบู๊ซะมากกว่า ก็อย่างเช่นเนยประภาดากับฮาน่าลีวิท ก็มาเริ่มกันที่ฮาน่าลีวิท ผลงานของเธอส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางเป็นละครบู๊นะคะ เพราะว่าเธอก็เป็นนางเอกที่เล่นละครบู๊และทำออกมาได้ดีมาก และอีกหนึ่งผลงานละครบู๊ของเธอที่ใกล้จะลงจอแล้ว ก็คือเรื่องทางเสือผ่านนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่กำลังถ่ายทำอยู่ เรื่องเจ้าสาวจำเลย เรื่องนี้ไม่บู๊แล้วนะคะ เนยประภาดา จริงๆแล้วผลงานเรื่องแรกของเนยเนี่ยก็ได้ขึ้นมาเป็นนางเอกเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนางเอกละครบู๊ แต่ถ้าเกิดเป็นละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้หรือโรแมนติกดราม่าเนี่ย เธอก็จะเป็นนางเอกรอง แต่ผลงานของเธอที่กำลังจะออกอากาศในปีนี้ เรื่องเกาะรักก้นหัวใจ เรื่องนี้เธอเป็นนางเอกที่ไม่ใช่ละครบู๊แล้วนะคะ แคทซอนยา นางเอกที่ใครหลายๆคนคิดถึง เพราะว่านานๆทีเนี่ย เธอจะรับงานละคร แต่ก่อนหน้านี้เนี่ย เราเกือบจะได้รับชมผลงานของเธอกันแล้ว ในเรื่องดวงใจขบถที่ประกบคู่กับไมค์ภัทรเดช แต่เธอเนี่ยมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็เลยถอนตัวจากละครเรื่องนี้ไป นาวทิสานาถก็เลยมาเล่นแทน แต่ตอนนี้เธอกลับมารับงานละครแล้วนะคะ ก็คือเรื่องพริกกับเกลือ ปิดท้ายกันที่นางเอกเซฟเซฟานีหลังจากที่เปรี้ยงปังสุดๆ จากละครเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์ เธอเนี่ยก็ไม่มีงานละครเลยนะคะ จนแฟนๆถามหา แต่ทางช่อง 7 ก็ได้ออกมาบอกว่าเซฟานี่เนี่ยยังไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไม่ได้หมดสัญญากับทางช่อง 7 แต่อย่างใด แต่เธอเนี่ยขอพักงานละครไปทำหน้าที่เป็นเทรนเนอร์ แต่ถ้าพอเมื่อไหร่คงจะได้เห็นผลงานของเธอที่หน้าจอช่อง 7 HD แน่นอน เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเปิดรายชื่อนางเอกจากทางช่อง 7 HD ที่ยังมีผลงานอยู่กับทางช่อง 7 ในปี 2564 ซึ่งคลิปนี้รวบรวมมาได้ทั้งหมด 17 คนนะคะ คลิปนี้มีทั้งตัวแม่ แล้วก็ดาวรุ่งพุ่งแรงที่ทางช่องเตรียมจะดันขึ้นมาแทนรุ่นพี่ที่ออกไป แล้วก็นักแสดงน้องใหม่ที่เพิ่งประเดิมผลงานละครเรื่องแรก ก็ได้ขึ้นมาเป็นนางเอกเลย ซึ่งจะเห็นได้ชัดว่ามีนักแสดงน้องใหม่ที่เพิ่งเข้ามาก็ได้เป็นนางเอกหลายคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนางเอกละครเย็นแล้วก็นางเอกละครหลังข่าวเลย ช่อง 7เนี่ยเขาก็ต้องรีบปั้น เพราะว่าคนเก่าๆก็ออกกันไปเยอะ แล้วช่องนี้เนี่ยเขาก็นิยมใช้นักแสดงที่มีสัญญากับเขามากกว่า อาจจะไม่ได้เรียกนักแสดงอิสระที่มีชื่อเสียงมาร่วมงานสักเท่าไหร่ แต่ถามว่ามีไหมนักแสดงอิสระที่มาร่วมงานกับทางช่อง 7 ก็มีนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นบทรอง อาจจะไม่ใช่ระดับพระเอกนางเอก ถ้าเป็นพระเอกนางเอกก็จะเน้นไปทางนักแสดงของทางช่องซะมากกว่า แต่ก่อนหน้านี้ก็มีนักแสดงอิสระที่มาร่วมงานกับทางช่อง 7 แล้วได้เป็นพระเอกละครหลังข่าว ก็มีออยธนา แล้วก็ชอนจินดาโชติซึ่งออยเนี่ยเขาก็ร่วมงานกับทางช่อง 7 เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ส่วนนักแสดงอิสระที่ออกจากทางช่อง 7 ไป บางคนเนี่ยเขาก็เลือกที่จะเป็นอิสระ หรือบางคนเขาก็ไปเซ็นสัญญากับทางช่องอื่นนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็อยู่กับทางช่อง 7 มาเป็น 10 ปี แต่บางคนก็อาจจะไม่ถึง ซึ่งตอนนี้พอสลันกับแซมมี่คาเวลเนี่ยถึงเขาจะอิสระแล้ว แต่เขาก็ยังมีผลงานกับทางช่อง 7 อยู่ อย่างพอสก็เรื่องวงเวียนหัวใจที่ใกล้จะลงจอแล้ว ส่วนแซมมี่ก็มีถึง 2 เรื่องเลยนะคะ ก็คือเรื่องทะเลลวงที่ใกล้จะลงจอแล้ว ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องเพลิงปริศนา ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ถ้าคลิปนี้เนี่ยมีความผิดพลาดตรงไหน รวมไปถึงข้อมูลที่เรานำมาบอกมีความผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนไว้ก่อนนะคะ ส่วนคลิปนี้นะคะก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป